ไทยแฟรนไชส์ทีวี ดอท คอม สาระดีๆ วาไรตี้ธุรกิจสำหรับ เอส เอ็ม อี และแฟรนไชส์
สวัสดีค่ะ เรียนท่านประธานนะคะแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่บรรยากาศงาน Biz Expo ค่ะมหกรรมสร้างสรรค์ธุรกิจไร้ขีดจำกัดนะคะงานนี้เราจะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ค่ะพูดง่ายๆว่าใครที่กำลังหาธุรกิจใหม่ๆนะคะหรือบางคนมีธุรกิจเดิมอยู่แล้วอยากจะเพิ่มเติมนะคะบางคนบอกว่าธุรกิจเดิมก็มีอยู่แล้วธุรกิจใหม่ตอนนี้ท้าทายมากนะคะหลากหลายมากยิ่งขึ้นอยากจะรู้จักกับธุรกิจที่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์นะคะธุรกิจค้าปลีกธุรกิจค้าส่งนะคะโดยเฉพาะบางท่านที่มีโรงงานมีโกดังงานนี้เป็นงานเดียวค่ะที่หลายๆคนจะได้มาพบปะพูดคุยกันแล้วก็เจรจาในทางด้านธุรกิจอื่นๆกันนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วยังมีเรื่องของสินค้าชุมนุมชนค่ะแล้วก็สินค้านวัตกรรมใหม่ๆรวมไปจนถึงภาคเกษตรกรรมนะคะใครที่สนใจงานนี้งานเดียวจริงๆนะคะนอกจากนี้ค่ะงานในครั้งนี้ยังจัดขึ้นโดยสมาคมแฟรนไชส์ไทยและนิตยสารโอกาสธุรกิจเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะร่วมกับสมาคมธุรกิจหยอดเหรียญไทยค่ะสมาคมพัฒนาผู้ประกอบธุรกิจค้าปลีกทุนไทยสมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทยนะคะโครงการถ่านแมคค่าเพื่อสุขภาพภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะรายการ บี เอ็ม ดับเบิลยู Club เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า หนังสือพิมพ์แจกฟรี Active นะคะก็เป็นการร่วมมือกันเพื่อที่จะให้คนไทยที่ตอนนี้อาจจะมีการประสบปัญหาเรื่องของการประกอบอาชีพบางคนตกงานบางคนอาจจะโดนพักงานนะคะทำให้หลายๆคนมีทางออกมากยิ่งขึ้นแต่ว่าตอนนี้ค่ะเรามีนะคะกรรมการผู้จัดการแฟรนไชส์โฟกัสจำกัดค่ะ
กราบเรียนท่านอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์คุณวัชรีวิมุกตายนนายกสมาคมธุรกิจหยอดเหรียญไทยคุณวิโรจน์ เลิกศิริวัลอุปนายกสมาคมอีคอมเมิร์ซไทยคุณราเมศโสดารัตน์ ศาสตราจารย์ดรจิตรลดา ศักดาพิพานิช สถาบันชีวโมเลกุลมหาวิทยาลัยมหิดล คณะกรรมการสมาคมแฟรนไชส์ไทยผู้ร่วมแสดงบูธและสื่อมวลชนทุกท่านดิฉันในนามของสมาคมแฟรนไชส์ไทยและคณะผู้จัดงานมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดครั้งนี้ การจัดงาน Biz Expo มหกรรมสร้างสรรค์ธุรกิจไร้ขีดจำกัดครั้งนี้ นับว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกที่ได้รับความร่วมมือจากหลายองค์กร อันได้แก่สมาคมแฟรนไชส์ไทย สมาคมธุรกิจหยอดเหรียญไทย สมาคมพัฒนาผู้ประกอบการค้าปลีกทุนไทย สมาคมอีคอมเมิร์ซไทย บี เอ็น ดับเบิลยู คลับ ขับนักนักบริหาร มหาวิทยาลัย
ไทย ผู้บริหารการจัดงานนิตยสารโอกาสธุรกิจ ผู้ประกอบธุรกิจ สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันมีความยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน Biz Expo มหกรรมสร้างสรรค์ธุรกิจไร้ขีดจำกัดในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ทราบว่างานนี้มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานเพื่อเปิดโอกาสให้เจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ได้พบปะกับนักลงทุน ผู้สนใจประกอบอาชีพและประชาชนทั่วไป ซึ่งภาครัฐเองก็ได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมธุรกิจและส่งเสริมผู้ประกอบธุรกิจ เอส เอ็ม อี รวมถึงส่งเสริมผู้ประกอบธุรกิจค้าปลีกและธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดจิ๋วทั้งหลายให้มีการพัฒนาและต่อยอดธุรกิจไปในทิศทางที่ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันระบบเศรษฐกิจของประเทศมีการแข่งขันสูง ผู้ประกอบการจำเป็นต้องปรับตัวและเรียนรู้กลยุทธ์ทางธุรกิจ เพื่อให้ธุรกิจสามารถอยู่รอดได้อย่างยั่งยืน ขณะเดียวกัน นโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของคณะท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็ได้ให้ความสำคัญต่อ เอส เอ็ม อี โดยมีการสนับสนุนทุกกระบวนการที่จะนำไปสู่การสร้างความเข้มแข็งให้แก่ เอส เอ็ม อี ให้สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนต่อเนื่อง และมีศักยภาพในการแข่งขันได้ในระดับโลก ในครั้งนี้จึงถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี
ตอนนี้น่าจะ พร้อมแล้วนะคะ เสียงดังๆเลยนะคะเพื่อธุรกิจก้าวไกลกันทั่วหน้าค่ะถ้าพร้อมแล้ว เรียนเชิญท่านไหนเพิ่มเติมอีกคะเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติด้านล่างค่ะเรียนเชิญค่ะมาร่วมทำพิธีเปิดพร้อมกันค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดว่าดิฉันตกหล่น หลายๆท่านไป นะคะเรียนเชิญเลยค่ะ นะคะเขาบอกว่าความร่วมแรงร่วมใจเป็นสิ่งสำคัญในการประกอบธุรกิจอย่างหนึ่งนะคะวันนี้ เราจะมาร่วมกัน ทำพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ในงานครั้งนี้ค่ะเพื่อความก้าวหน้าและความสำเร็จในธุรกิจของเราถ้าพร้อมแล้วนะคะ สาม สองหนึ่งค่ะ เปิดขึ้นแล้วนะคะกับ Biz Expo หนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่กำลังมองหาธุรกิจสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแฟรนไชส์ธุรกิจค้าปลีกธุรกิจค้าส่งธุรกิจหยอดเหรียญนะ ซึ่งปัจจุบันนี้มีเยอะมากนะคะกับธุรกิจหยอดเหรียญ และนอกจากนี้ก็ยังมีธุรกิจด้าน เรื่องของร้านกาแฟธุรกิจไอศกรีมธุรกิจพลาสติกนะคะและอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ปกติถ้าทุกอย่างลงให้ Google ดูภาพ Google AdWords คืออะไรอธิบาย ปกติเราพิมพ์ชื่อบริษัทท่านใน Google ยกตัวอย่างแฮนด์พิมพ์แฮนด์เมดไปเจอสมมติว่าพี่มีเว็บนะเว็บพี่อยู่หน้าแรกเลยครับ แล้วคำถามคือพี่ไปคลิกดูว่าเว็บพี่อยู่หน้าไหนของ Google ปรากฏในหาข้อมูล ให้เราทำเอง
Google ด้วยเพราะฉะนั้นในแบรนด์ของเกาหลีเองเนี่ย นะคะคุณก็มั่นใจได้เพราะว่าเขาจะเน้นเรื่องสุขภาพอยู่แล้ว เขาปลอมที่หนึ่งเลยนะคะแต่ว่าแน่นอนของที่ของที่ทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้สินค้าออกมาง่ายๆอยู่แล้ว นะคะ
เราพยายามจะเน้นว่า เพื่อคุณภาพชีวิต
ค่ะ
นะครับ
แต่ที่สำคัญราคาถูกมาก
นะครับ
ค่ะ
ที่บริษัทเนี้ยมีขาย กว่าสี่สิบคู่นะครับ
อ๋อ
มีสาขาอยู่ห้าสาขา
ค่ะ
ในห้าสาขานี้ประเทศไทยเนี่ยห้าสาขานี้ขายถูกที่สุด
โอ้โหมั่นใจได้เลยนะคะ คุ้มค่า เขาเรียกว่าห้าสามเกินราคา ราคาถูกจริงๆนะคะ นะแล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆที่อยู่ภายในห้างทั้งหมดเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่า
นะ นะ เว็บไซต์ เว็บไซต์ มีชื่อโดเมนก็มีเว็บไซต์ใช่ไหม พอมีเว็บไซต์มีคำถามคือ จะทำเองหรือจ้างมืออาชีพครับ ถ้าอยากเป็นเด็กอนุบาลก็ขายของได้เลยเพราะมันเป็นเว็บไซต์เด็กอนุบาลไม่พูดนะ แต่ถ้าเป็นมืออาชีพ เว็บเนี่ยเขาเริ่มจากหลักสิบจนถึง หลักล้าน สิบล้านยังไม่แน่ แพงหรือถูกใครเป็นคนกำหนดใช่บริษัททำไหม ไม่ใช่ตัวท่านเอง ท่านมีความต้องการอะไร ถูกไหมครับ ไม่อย่างนั้นน้องก็ไม่มาเรียนกับคอมพิวเตอร์ไม่อย่างนั้นน้องก็ไม่มาเรียนกับไอทีไม่อย่างนั้นน้องก็ไม่เรียนหรอกครับคอมพิวเตอร์ตายเห็นไหมสถาบันการศึกษาก็มี
ที่ ไม่ค่ะแต่ละเครื่องหรือว่าแต่ละไซส์เนี่ยวิธีการเลือกเครื่องทำไอศกรีมเราต้องดูว่าถ้าอยากไอติมเย็นนะคะต้องน้ำหนักเร็วแล้วก็ เกล็ดเร็วค่ะคอมเพรสเซอร์เย็นเร็วนะคะเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งใช้เวลาปั่นการปั่นนานนะคะจะทำให้เขาเรียกว่า เกล็ดน้ำแข็งออกเป็นชิ้นใหญ่และอาจจะมีน้ำยากระด้างกว่าตัวในตู้แบบ แล้วก็การที่เลือกเครื่องที่มีระบบทำความเย็นในตัวอย่างเงี้ยนะคะก็จะดีกว่าเครื่องที่แบบต้องใช้น้ำแข็งเกลือนะคะมีใครเคยใช้เครื่องน้ำแข็งเกลือไหมคะเคยเห็นไหม ค่ะอ่า ตรงนั้นนะคะความเย็นมันจะขึ้นกับไอตัวน้ำแข็งหรือเกลือที่ใส่ลงไปนะคะบางทีเราก็อาจจะใส่น้ำแข็งเยอะอะไอศกรีมอาจจะแข็งไม่เข้ากันอาจจะจืดอะไรเงี้ยแต่ว่ารุ่นที่มันมีระบบทำความเย็นในตัวหรือระบบคอมเพรสเซอร์ค่ะความบีบคั้นความเย็นก็จะเท่าเดิมคุณภาพไอศกรีมก็จะดีกว่าเดิม
ด้วยนะคะกับในส่วนของธุรกิจตู้หยอดเหรียญอัตโนมัติสำหรับอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนั่นเองนะคะที่เรียกได้เลยว่าวันนี้โอ้โหมีนะคะหลายๆท่านเลยให้ความสนใจนะคะกับธุรกิจตู้หยอดเหรียญอัตโนมัตินั่นเองเพราะว่าหนึ่งเลยค่ะเป็นธุรกิจที่นะคะคุณไม่ต้องง้อพื้นที่เช่าอ่านะคะไม่ต้องจ้างพนักงานขายด้วยนะคะแล้วก็สามารถขยายหรือว่าหดธุรกิจได้ตามความต้องการอีกด้วยนั่นเองนะคะเพียงแค่มีพื้นที่ทำเลดีๆอาจจะห่างไกลจากร้านค้าหรือว่าความสะดวกต่างๆนิดนึงนะคะหรือว่าจะเป็นตามหน้าอพาร์ตเมนต์นะคะหรือว่าสถานที่ต่างๆที่เรียกได้ว่ามีนะคะคนค่อนข้างเยอะเนี่ยรับรองว่าธุรกิจตู้หยอดเหรียญอัตโนมัตินะคะสร้างกำไรให้คุณได้ง่ายๆอย่างแน่นอนเลยวันนี้นะคะนำตัวท็อปมาเลยนะคะทั้งหมดถึงห้าตัว top ห้าเลยทีเดียวนะคะจะมีในส่วนของตู้อะไรกันบ้างใครที่สนใจก็นะคะแวะเวียนเข้าไปชม
เรียนไหมครับ
ใหญ่ฮะสูงประมาณเอ่อสามสิบแปด
เรียนโปรแกรมเมอร์หรือมีอะไรไหม
ขาสามสิบแปดเซนสูงประมาณเมตรหกสิบ
ถ้าไม่มีเลย ท่านลงไป
รุ่นที่ติดครับฝามันเป็นรุ่นแบบแขวน
เติมเงินลงทุนเลย แล้วเลือกวิธีเลือกเราเป็นลูกค้าเราก็เลือกจากบริษัทที่น่าเชื่อถือนะครับบริษัทที่มีแฟ้มการจัดงาน
อ่าสองหมื่นกว่าสองหมื่นสี่พันเก้า อันนี้สามหมื่นกว่าแต่มันแลสวยนะเจ๊
เป็นคลีน
แต่ถ้าว่าพื้นที่น้อยจริงๆวางบนตู้กระจกอะไรเงี้ย
เราดูจากบริษัทที่เราติดต่อได้สะดวกที่สุด
ก็ได้ครับได้
ถูกป่ะครับเพราะเว็บไซต์เนี่ยมันต้องปรับปรุงตลอดไหม ยกตัวอย่าง
อันนี้ของสมาคมธุรกิจเรา
อยู่เชียงราย
มีหลายยี่ห้อเลยที่อยู่สมาคมเดียวกัน
อยู่เชียงรายก็ควรจะ
ตู้น้ำตู้ซักผ้าหยอดเหรียญตู้ตู้
เลือกบริษัทที่ใกล้กับเชียงราย แต่เดี๋ยวนี้
ตู้ชั่งน้ำหนัก
อยู่กรุงเทพก็ไม่มีปัญหาถ้าเขามีสาขาอยู่ที่เชียงราย
ตู้โทรศัพท์ตู้ล้างความสะอาด น้ำมัน
ฉะนั้นตัวท่านเอ
นี้ครับว่า
ถามเนี่ย
หนึ่ง
ทำเว็บมีตังค์เท่าไหร่
มันอันตรายต่อชุมชนเขาสองว่าผู้ลงทุน
ต้องการทำเว็บแค่ไหน
เสียภาษีเยอะมากคุณต้องเสียภาษี
มีตังค์อยู่หกพัน
พื้นที่
แต่ไปดูเว็บที่เขาทำล้านกว่าบาทแล้วเดินเข้าบริษัทพี่เอาแต่เว็บเนี่ยน้อง
เสียภาษี เสียภาษีโรงเรียนภาษีชุมชนธุรกิจด้วย
โอ้
เพราะคุณขายเชื้อเพลิงเป็นตาราง
มีตังค์อยู่หกพันแต่ไปดูเว็บแล้วล้านพี่เอาแต่เว็บเนี่ย
เพราะคนพูดถึงโรงงานเขาเป็นเจ้าของสิทธิบัตร
ทำไม่ได้เลยครับพี่
คุณซื้อไปคุณได้แต่อนุสิทธิบัตรนะถูกไหม
ไม่ได้นะครับ ผ่านนะ ไปต่อ สิ่งสำคัญที่สุดในการทำร้านค้าออนไลน์สินค้าและบริการมันต้องสื่อความหมายด้วยรูปใช่ไหมครับด้วยกล้องนะครับกล้องในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่ากล้องดิจิตอล
เราไปลงทางหยอดจริงๆมันได้นะ แต่ที่สมาคมธุรกิจหยอดเหรียญ จริงๆแล้วคือ คือถามว่ามันมันอยู่ในกลุ่มหยอดเหรียญไหมอยู่แต่สมาคมเขาไม่ยอมรับเนื่องจากว่า
เดี๋ยวนี้เขามีเครื่อง มีมี
เขาไม่เน้นให้ลงทุนเพราะมันเสียภาษีมาก
iPhone ซัมซุง ทุกอย่างมีกล้องหมดถูกไหมครับ
อีกอย่างเจ้าของอนุสิทธิบัตรเนี่ยเขาดูแลคุณแค่จุดละสองแสน
ถ่ายเข้าไป เลื่อนอัปเดต ใช่ไหมครับ
มันไปบึ้มที่โพธารามมาแล้วนะครับ
อันต่อมานะครับ
เอาตู้ไปติดแค่เดือนเดียว
สำคัญมากคือเงินฝาก
ความเสียหายแปดแสนแปด
นะฮะ
ไอ้เจ้าของ
เงินฝากสำหรับให้ลูกค้าโอนเงิน
อนุสิทธิบัตรบอกว่าผมชดใช้ตามอนุสิทธิบัตรสองแสน
ต้องเปิดบัญชีไหม
ไอ้คนลงทุนจ่ายหกแสนแปดให้ให้โพธาราม
ถ้า เราจะทำธุรกิจเราต้องไปเปิดบัญชีที่ธนาคารบอกว่าขอเป็นบัญชีแบบ internet banking เพราะอะไรครับลูกค้าโอนเงินมาส่ง
เพราะมันวิ่งเสร็จมันลามไปถึงบ้านเขาไง เขาเท ฟ้องร้อง เห็นไหม มันอันตรายเนื่องจากว่ามันเป็นเป็นเชื้อเพลิง
เอส เอ็ม เอส ฟ้องเลยตึ๊ดๆเงินเข้าแล้วถูกป่ะครับ
ใช่
เรามีหน้าที่นะครับส่งของ
แต่ถ้าจะเอาแบบ soft ๆเนี่ยนะคุณเอาธุรกิจหยอดเหรียญตู้ซักผ้าตู้ชั่งน้ำหนักตู้อะไร
ตอนนี้คนตกงานหรือคนที่เป็นเศรษฐีใหม่เขาจะวุ่นวายอยู่กับไปรษณีย์มากเป็นไปรษณีย์
อย่างเงี้ย ไม่ไม่มีอันตราย อาเจ๊ก็อยากไปนับทุกวันครับเหรียญได้นับทุกวันแล้วมันเครียดสองวันสามวัน
ต้องขนส่งนี่คือบทบาทธุรกิจออนไลน์
อาทิตย์หนึ่งขายทีแล้วไปนับแล้วก็จดบันทึกเอาไว้นะ
การทำธุรกิจออนไลน์ยังไงครับ จะอยู่สองที่คือแบงก์กับไปรษณีย์กับ
ว่า
แหล่ง
อนุโมทนาสาธุครับขอให้ขายให้แข็งแรง
ขายของ
เยอะๆช่วยทำบุญกับน้ำดีๆ
นะฮะ อันนี้คือ
คนได้ดี
ไม่ถูกตัดนะลูกค้าโอนมาร้อยหนึ่งเงินเต็มไม่เข้าบัญชีเรา
ใช่หยอดเหรียญใช่ไหมถ้าเป็นซัมซุงจะเป็นสีเทา
แต่ถ้าเราไปผ่านคนกลางเช่น PayPal นะครับ PaySpa บริษัทที่เป็นคนกลาง
ซัมซุงนะ ซัมซุงอ่า สแตนเลสโอ้
ข้อดีเลยครับก็สะดวกสบายแต่ถูกตัดเปอร์เซ็นต์ไหม
สิบกิโลนะสแตนเลส โดน
ก็แล้วแต่เราคิดแล้วกันว่าเราสะดวกแบบไหน